นั่นนั่นนั่น มาอีกแล้ว พ่อ เจ้าเอามันเข้ามาหยัง
น้องอยากเล่นนำ
เอามันหนีแม่
พี่ป๊อบจัดการเลย โอ้ย พี่ป๊อบระวังหน่อยสิ
ไล่มันแม่โพนี่ ไล่มันหนีไป
จะไล่ยังไงล่ะ ทำไมพี่ป๊อบไม่ทำ
ตบมันเลยนะ ตบมันเลย ตบหน้าเงี้ยมันนั่นน่ะ
เว้ย จะไปตบจังได๋
สิเฮ็ดจังได๋ซะนะ
นั่งลง นั่งลง ว่าจั่งซี้แหมป๊อบ
ฮะ นั่งลง
เออ
นั่งลงแม่
จั่งซั่นละ
นั่งลง
บอกดูๆ เดี๋ยวมันก็นั่ง
ข้านี่แม่นั่งลงบักหมา โอ้ย ห่าเอ้ย
พี่ป๊อบสู้ๆ
นั่งลงอีหยังเนี่ย นั่งลง บอกให้นั่งลง
มินนี่ มินนี่
มันบ่นั่งนี่นี่พ่อ
มา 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 พอ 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 นั่งลง นั่งลง
เนี่ย มาเจ้าบอกนั่งมันคือนั่งซั่น
ต้องเฮ็ดโทนเสียงต่ำๆ แหม
คือบ่บอกซั่นน่ะ ข้อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อ วิธีสังเกต เจ้าเห็นคลิปนี้บ่ เห็นบ่ เวลามันเลื่อนมานี่ คำว่าป๊อบมันสะกดด้วยปอปลานี่ เห็นบ่ แต่อยู่ในรายนามมันเป็นบอใบไม้นี่ เห็นบ่ อันนี้ละเพจปลอม คันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย เออ จั่งซั่นละ เมบลงไป
เสียงต่ำ
เมบลงไป จั่งซั่นละ มึงอย่าลุกขึ้นมาเด้ อย่าเด้
เออ
อย่าเด้
เสียงต่ำมันก็ฟังตั๊ว
เออ ใครเด้อบัดทีนี้ เออ แน่ๆๆๆ เนี่ย เมบลงไป นั่งลง
ใส่โทนเสียงต่ำยังว่าห่วย